สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เจ้าหน้าที่อาวุโสของสหรัฐอเมริการายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งกำลังจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งภายในไม่ถึง2เดือนข้างหน้าได้อนุญาตให้ยูเครนนั้นใช้แอคแท็กซินขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐอเมริกาโจมตีภายในดินแดนของรัสเซียได้แล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดเกิดขึ้นในขณะที่รัสเซียส่งทหารกว่า 50,000 นายเข้าสู่แคว้นคูสทางตอนใต้ของประเทศเพื่อยึดคืนดินแดนกลับมาหลังถูกกองทัพยูเครนบุกโจมตีสายฟ้าแลบและยึดพื้นที่จำนวนหนึ่งเอาไว้หลายเดือนก่อนโดยมีข่าวว่าทหารเกาหลีเหนือหลายพันนายถูกส่งมาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันจากทำเนียบขาวหรือเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะครับแต่แหล่งข่าวระบุว่าโจไบเดนกับเหล่าที่ปรึกษาของเขากังวลว่าการเข้าร่วมความขัดแย้งของเกาหลีเหนืออาจทำให้สงครามเข้าสู่เฟสใหม่ที่อันตรายยิ่งกว่าเดิมเขาจึงตัดสินใจให้ยูเครนสามารถใช้ระบบขีปนาวุธยุทธวิธีของกองทัพหรือว่าแอคแท็กซินโจมตีเข้าสู่ดินแดนของรัสเซีย การใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลยิงเข้าสู่ดินแดนของรัสเซียเป็นสิ่งที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนเรียกร้องมานานแล้วขณะที่สหรัฐคิดหนักในเรื่องนี้มาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากมีหลายฝ่ายที่แสดงความกังวลว่าการอนุญาตอาจทำให้สงครามบานปลายกว่าเดิมหรืออาจทำให้อาวุธในสต็อกของสหรัฐนั้นร่อยหรอลงทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเคยเตือนเอาไว้ตั้งแต่เดือนกันยายนว่าหากตะวันตกให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธของตะวันตกยิงเข้าไปในดินแดนของรัสเซียรัสเซียเองถือว่านาโต้เข้าร่วมความขัดแย้งโดยตรงและนั่นหมายความว่าชาติสมาชิกนาโต้รวมถึงสหรัฐและชาติยุโรปกำลังต่อสู้กับรัสเซีย แต่ว่าผู้สื่อข่าวนั้นก็ไปถามทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับถึงการอนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธแอคแท็กซินโจมตีเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียนะครับเรื่องนี้ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับก็ไม่ได้ตอบอย่างเป็นทางการนะครับแค่บอกว่าตอนนี้ไม่สามารถดำเนินการโดยคำพูดได้เรื่องแบบนี้ยังไม่ถูกประกาศให้ขีปนาวุธนั้นจะเป็นผู้ที่ตอบคำถามของมันเองนี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่ฝั่งของสหรัฐแล้วก็ยูเครนนั้นได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้ล่าสุดนั้นรัสเซียก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับโดยทางด้านอันเดรคริสซาสสมาชิกอาวุโสของสภาสหพันธรัฐหรือว่าสภาบนของรัสเซียได้บอกว่าการตัดสินใจของตะวันตกเกี่ยวกับระดับสถานการณ์ที่ลุกลามบานปลายดังกล่าวอาจจบลงด้วยการที่ความเป็นรัฐของยูเครนกลายสภาพเป็นเศษซากปรักหักพังโดยสิ้นเชิง ทางด้านวลาดิเมียร์ซาบารอฟรองประธานคนที่1ของคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของสภาบนรัสเซียบอกว่ารัสเซียนั้นจะตอบโต้ทันทีมันเป็นก้าวย่างที่ใหญ่มากๆในการมุ่งหน้าสู่การเริ่มสงครามโลกครั้งที่3ในขณะที่ เรื่องดังกล่าวนั้นทางด้านลีโอนิด สลัสกี้ประธานคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของสภาดูมาสภาล่างของรัสเซียก็บอกว่าการที่สหรัฐอนุญาตให้ยูเครนโจมตีรัสเซียด้วยขีปนาวุธแอคแทคินของสหรัฐอเมริกาเองก็นำมาซึ่งการตอบโต้อย่างหนักหน่วงที่สุดจนการเปิดเผยของสื่อมวลชนรัสเซียหลายสำนักนะครับว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธของสหรัฐลึกเข้าไปสู่ภูมิภาคต่างๆของรัสเซียจะทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งผลที่อาจจะตอบสนองรุนแรงและหนักหน่วงหลายเท่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ